熊猫，那个是大熊猫吗？
ลองเดาดูฮะว่าตอนนี้ กำลังมา ทำอะไรกันฮะ เอ๊ะดูลักษณะแล้ว เป็นโต๊ะโต๊ะหรือเปล่าฮะ แต่ว่าไม่มีคน แล้วมีของเด็กเล่นด้วย นี่ครับที่นี่ก็มีของเล่นฮะ เล่น
หนูไปแล้ว
ไปเล่นแล้วค่ะ
เฮ้
ระวังนะจีอย่าลงมาตรงนี้ เอ๊ะแล้ววันนี้เรามาร้านนี้ทำอะไรกันเขาก็ยังไม่เปิดร้านเลยนี่
ยังไม่เปิด
นะชื่อร้านอะไร
นอนหน้า
ชื่อร้านอะไร
น้ำนี่ตาย
หนามี่ต่าย หนามี่ต่าย
เป็นอาหารไตลื้อ
เป็นร้านอาหารไตลื้อนะครับ
ค่ะ
ร้าน
不行，球球不能这样丢。
เอ้ยที่จริงร้านเนี่ยเป็นร้าน ที่เคยอยู่หน้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่เขาเคยเปิดแถวนั้นแล้วก็รู้จักกันไว้คนเจ้าของเป็นผู้หญิงไตลื้อคนนึง
หน้าบ้าน อ่า
แล้วก็ สงสัยปิดตัวนั้นไปเพราะว่าไม่เห็นแล้วนะแล้วเขาก็มาเปิดตัวมานี้สาขาใหม่
อ๋อ
แต่เป็นเขาเปิดปุ๊บเขาเปิดเป็นร้านอาหารแบบกินอาหารไตลื้อแต่เหมือนแบบสไตล์ เหมือนแบบปล่อยเด็กเล่นได้อ่ะเขาก็เปิดเป็นร้านอาหารแบบ亲子餐厅ถ้าภาษาจีนอ่ะ亲子餐厅ก็คือ 亲子ก็คือเหมือนสนิทกับลูกอย่างเนี้ย
แต่
คือพ่อแม่พามาก็คือเหมือนแบบ
อ๋อ
ให้
ชินเดี๋ยวชินจือนี่มันแปลว่าเหมือนแบบ ที่รัก
ให้สนิทกับลูก
ของ ชินจิ๋วแปลว่าประมาณว่าแบบคนที่รักใช่ไหมแปลว่าที่รักอะไรประมาณนี้นะ
ใช่แล้วก็ชิงมันจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือใกล้ไง ชิงไอ้ 的ชิงนั้นเลย
ชินจิอ๋อ ก็คือชินจิชันทิงชันทิงก็แปลว่า
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ใช่
นะครับมันก็เลยเนี่ยก็ตั้งแต่เข้ามาเมื่อกี้ก็เห็นแล้วมีรูปรถไฟมีตกแต่งอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยๆถ่ายให้เรื่อยๆนะครับมันก็จะแบบครอบครัวนิดนึง
ทำกับข้าวอยู่ข้างบนส่วนมัน
แล้วก็ เป็นร้านอาหารไตลื้อนะฮะ
แต่ดู
ร้านอาหารไตลื้อเนี่ย รสชาติมันจะเหมือนอาหาร
สิบสองปันนา
ไตลื้อก็คือ12ปันนาแหละนะอยู่ใน12ปันนานั่นแหละมันจะคล้ายๆอาหารภาคเหนือของไทยครับคล้ายๆกันนะแล้วเดี๋ยวตอนที่ทานอาหารก็ค่อยให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะเอ๊ะเจียวจองโซนตรงนี้ไว้หมดเลยใช่ไหม เนี่ยโซนตรงนี้นะฮะที่เป็นกรอบเนี่ยกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ฮะมีกี่โต๊ะเนี่ย 1 2 3 4 5 6ประมาณ6โต๊ะจองไว้ทำไมวันนี้
เพราะว่าเป็นวันเกิดของพี่ซีซีค่ะ
อ๋อเป็นวันเกิดของพี่ซีซีนะฮะ
ทำไมไม่รับอ่ะ 打，我打是不是？我打，在鲁队，该写แล้วของซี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 ไปจับนะไปตรงนั้น 爸爸มาช่วยสิเสียด้วยดิ
อ๋อ อ๋อตรงนี้ที่ทำกับข้าวเหรอ
นี่ค่ะก็洗手台，哥爸爸，
ทำกับข้าวนะ
是可以点下来吗？爸爸。
เฮ้ยระวังระวังโดนกันเดี๋ยวให้เจเจลงก่อน แล้วเจเจระวังนะเฮ้ยจะเอาท่านี้เลยเหรอ
加一。
แล้วระวังนะ
啊，姐姐先到。
ระวังระวังจะโดนกัน เดี๋ยวให้เจเจไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเฮ้ยท่านี้มันอันตรายอ่ะ เอาเฉยๆเอาหลังลงหลังลงได้หลังลงง่าย
สนุก
พนักงานในร้านกำลัง ตกแต่ง เตรียมตกแต่งให้ซีซีวันเกิดซีซี พอดีชุดนี้เจียวซื้อจากอินเทอร์เน็ตมาซื้อที่เถาเป่ามา แล้วก็เอามาให้เขา เขาจะตกแต่งให้
这个是黄牛啊，
我也不知道哎。
没有呢，你不知道。
这个你看这个比较大一点。
不敢吹大，我是怕爆炸掉。
小芳，这个是一串一串粘着，还是要把它
对，就用这个嘛，那边凳子找围啊，围它一撞嘛。
嗯，都可以啊。
这个可是那种，就是可以。
拿？
ทำไมไม่ใส่รองเท้าทำไมไม่ใส่รองเท้าคะทำไม ไปใส่รองเท้า
เดี๋ยว
对，去穿鞋子，去穿鞋子หมายถึงไปใส่รองเท้า Hello 姐姐 Hello มีคนขับรถไฟอยู่ ไหนไหนไหนอ้าวหายไปละไม่ใส่รองเท้าคะรองเท้ามีไหนมีไหน ใส่เลย ใส่ให้ ใส่ให้หน่อยค่ะ
没有个包，我看到这个。
ค่ะพ่อพาไปเดินชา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 ไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้กินเลยชาชา นะมาไหน小雪宝 A เหรอไม่เอาอย่างนี้มั่ง <laughs> พี่สุกปรก不用放嘴里了， no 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 啊啊，不能再放嘴里了啊！好了。
妈妈要怎么打？妈妈要怎么打？
怎么打？我不知道呀。
Happy。
เราดูบรรยากาศตอนที่เปิดไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตอนเช้าเนี่ยไม่มีตรงนี้ นี่ก็เป็นบ่อ ใช้สีชอล์กสะท้อนแสงนะฮะ แล้วก็ มีพวกเมนู ต่างๆครับ ปกติอาหารที่เป็นอาหารต่างเมืองเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ชุดหนึ่งก็200 300 400นะฮะบาทนะ ผมคูณมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูของจริงอีกครั้งหนึ่ง นี่เราดูคร่าวๆกัน เอ๊ะทำไมมีแต่คำว่า Happy Birthday หายไปไหน
ระเบิด
เมื่อกี้ระเบิดปุ่มฮะ
เดินระเบิด
ที่จริงงานนี้ตอนแรกกะจะไม่จัดเนาะแต่ว่าเพราะ
ใช่ เพราะที่บ้านมันทำสวนเนี่ย
อ๋อที่บ้านทำสวนทำรั้ว
มันมีแต่ หินมีแต่อะไรกลัวเด็กล้ม
มีแต่หิน
ก็เลย จัดข้างนอกดีกว่า
เพื่อนซื้อตุ๊กตาให้ซี
李继涵，爸爸过来呀！过来，李继涵，赶快！
เด็กๆเขาก็นั่งทำการบ้านกันอยู่ครับ คนไหนที่มาร่วมงานนะ นี่ เมนูเด็ก นี่คล้ายๆน้ำพริกของภาคเหนือนี่ชื่อน้ำพริกอะไร
南面
นามี่แปลว่า
ก็คือ
ที่มันเป็นมะเขือป่ะ
มะเขือ
เนี่ยมันคล้ายๆน้ำพริกอ่องฮะอันนี้นะฮะคล้ายๆน้ำพริกอ่อง
现烤的，是那个老板说大吃内烫嘛，我就说但是呢，也是的，当地人的不不推，从你家里去点开呀，去这个个
อันนี้มีข้าวอยู่ข้างล่างอันนี้เขาเรียกอะไรนะโซอะไรนะ
对佩服这种嘛，好嘞。
นี่ อันนี้โซอะไรนะโซเจาะ อันนี้คือต้องใช้มือกินนะ <laughs> คล้ายๆข้าวเหนียวฮะแต่ว่าไม่ใช่นะ มีอยู่ 2-3 ชุดนะฮะตรงนั้น อันนี้ก็เป็นยำ เท้าไก่นะหรือยำตีนไก่นะแล้วก็ไก่ย่าง คล้ายๆอาหารไทยภาคเหนือนะฮะ ส่วนนี้เป็นน้ำมะนาวครับ
哦，应该是。他出去好大下喽，我给他打电话。
ไก่ย่าง คุณผู้ชม
生菜一加点，你想加一点，你想加点，它包进去。
เป็นข้าวเหนียวอบสับปะรด อร่อยฮะอันนี้อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ นี่ผมใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วฮะเขาบอกว่าให้ต้องจับนะเดี๋ยวผมจะจับละ นี่มันจะเป็นข้าวสวยนะข้าวสวยข้าวเหนียว ต้องแกะต้องเอาอย่างนี้เลยนะเนี่ย กินกันแบบอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าคนจีนเขาก็ไม่ถนัดนะที่ไม่ใช่คนไตลื้อเขาก็ยังใช้ตะเกียบอยู่ คือมันก็เป็นข้าวสวยนั่นแหละนะฮะ <laughs> แล้วเอามาปั้นกิน เอาไว้ในถ้วยผมก่อน เดี๋ยวผมจะใช้มือให้หมดเลย เดี๋ยวเอาอะไรดีกินอะไรดี เอานู่นดีกว่าอึ๊บ ใช้มือตักเลยฮะ อันนี้เป็นเนื้อ น่าจะเป็นยำเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เนื้อ รสชาติมันคือแบบ เหมือนภาคเหนือเลยครับ เหมือนอาหารเหนือเลยอาหารเหนืออาหารอีสานผสมกันอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ข้าวเหนียวอ่ะ อันนี้มันเป็นข้าวสวย เหมือนยำอ่ะเหมือนยำที่ประเทศไทยเลยฮะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ เปรี้ยวๆเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมะนาวอ่ะ ปกติประเทศจีนเขาจะใช้มะนาวน้อยหน่อย เขาจะใช้น้ำส้มสายชูเยอะฮะ รสชาติใช่เลย ลองชิมน้ำพริกมะเขือดูฮะ ดูว่ามันคล้ายๆน้ำพริกอ่องหรือเปล่า ต้องงี้เลย ต้องงี้เลยฮะ อืม
你过来吃饭。
อืม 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 คล้ายๆน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องของภาคเหนือฮะ แต่ว่ามันเนื้อมันน้อยหน่อยมันจะใส่ มะเขือเทศใส่เยอะหน่อย เผ็ดๆเค็มๆเปรี้ยวๆเหมือนกันเลยรสชาติเป๊ะเลยฮะ แต่ของซีซีนี่ไม่ใช่อาหารไตลื้อครับเป็นอาหารแบบ จีนผสมฝรั่ง ซีซีอิ่มยังทำไมเพื่อนหายไปกันหมดเลยข้าวเต็มถ้วยกันหมดเลยเนี่ยเต็มถ้วยเต็มจานเลยทุกคนเลยเนี่ยไปเล่นกันหมดแล้ว
เขาไม่อยากกินก็ไปเล่น แล้วเจ้าซังก็บอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะ写作业写作业，นั่น写完作业不是เล่นได้อยู่รีบทำก็เล่นได้อยู่ไม่ใช่หรอ
อ๋อซีซีบอกว่าเพื่อน เพื่อนบอกว่า ต้องเดี๋ยวต้องทำการบ้านก็เลยไปเล่นก่อนก็เลยไม่กินข้าวแต่ว่าซีซีเหลือคนเดียวฮะกินข้าวอยู่บนโต๊ะคนเดียวคนอื่นไปเล่นหมดแล้ว หมู หมูสามชั้นปิ้ง อืม อืมรสชาติมันจะเหมือนแบบ เครื่องเทศแบบไทยมากๆเลยครับ เหมือนกินอาหารไทยภาคเหนือเป๊ะเลยอ่ะ ปกติอาหารจีนมันจะต่างกันที่พวกเครื่องเทศ กับรสชาติแต่นี่มันไตลื้อฮะมันเลยใกล้เคียงกันมาก เดี๋ยวผมดูน้ำพริกอันนี้นะครับ มันต้องใส่มีขนมเส้นขนมจีนด้วยนะครับ เส้นขนมจีนแล้วต้องมีผัก แล้วเดี๋ยวต้องเอาน้ำจิ้มนี้มาใส่หน่อย นะฮะ เอ๊ะอันนี้อะไรไม่รู้ อุ้ยโอเค คงรู้ฮะ มันอยู่ที่ตัวน้ำพริกนั่นแหละครับอย่างนี้ผมใส่หมดแล้วเดี๋ยวต้องปั้นหน่อยต้องห่อนิดนึง
但他的那个，他是可以拍电视剧，他的那个医生，哪个？现在那个皇帝，他们泰国的那个国王。
จำชื่อน้ำพริกไม่ได้ ต้องขอให้คนที่อยู่ภาคเหนือช่วยผมหน่อยนะฮะ คือปกติถ้าคนภาคเหนือเนี่ยจะเอา พริกอันเนี้ยไปจิ้มกับพวก หัวปลีอะ จิ้มกับพวกหัวปลี จำชื่อไม่ได้ รสชาติก็ มันก็จะแบบว่ากลิ่นมันจะเหมือนกลิ่นสมุนไพรหน่อยฮะแล้วก็ เผ็ดนิดนึง นะจะบอกไงดีนะเดี๋ยวตามนั้นแหละนะฮะแต่บอกไม่ถูกแต่ว่ารสชาติเหมือนทางเหนือมากนะครับ ปลานี่ครับมันจะเหมือนพวก แอบอะ เขาเรียกว่าเป็นแอบหรือว่าห่อหมกอะนะฮะมันย่างๆแล้วก็ใส่พวก ตะไคร้ใส่พวกอะไรพวกเนี้ยฮะ ดูสีแล้วก็แบบเหมือนกันมาก นะแล้วที่จริงมันก็ รสชาติมันก็เหมือนจริงๆแหละนะเดี๋ยวผมชิมอีกครั้งเพื่อความชัวร์
没有，他怎么过生日？
ใช่เลยเป็นพวกเหมือนห่อหมกปลาหรือว่าแอบปลาเนี่ยนะครับทางของทางเหนือ มันจะเค็มๆเผ็ดๆแล้วก็หอมหอมพวกสมุนไพรพวกเครื่องเทศต่างๆเหมือนมาก มันจะมีเค็มๆนำหน่อย แล้วก็มีเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมๆฮะ
这个凉粉有点好吃的。我就跟你讲，你看这个可怜人，连鱼骨头都不放过。
好吃吗？好吃吗？
没法，我们给的太好了，这个是。
อันนี้เชียวบอกว่าชื่อจ๋าไช่ทังนะครับ แปลว่าต้มผักรวมอะ แต่ว่าผักรวมเนี่ยมันมีทั้งหนังหมู อะไรผักกาดอะไรพวกเนี้ยนะหนังหมูพวกเนี้ย ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
那个不是，这个是不是你的？
อ๋อต้มผักกาดดองฮะ ต้มผักกาดดองก็ไม่ค่อยเผ็ด
其实吃的差不多，荤的基本上荤不吃。还有嘞，
อืม
来，姑姑喂你。
เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，Happy
小雪，你在干嘛？
我知道。
啊！你们一人拿个玩具。
哎，这个圈圈。
这给小雪一个嘛。啊，你们两个男生拿棉花吧。我拿个那个，他家拿个他家。
这个是蛋糕呢，不是吗？可以可以。哎呀，你一天都不做这个的了。
วันนี้ก็เหนื่อยกันหมดแล้วครับ ซีซีก็หน้าแดงหน้าแดงจนคล้ำไปหมดเลย เหนื่อยมากเล่นกันแบบว่า สุดๆเลยครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมมีคลิปแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ ซึ่งเป็น vlog ชีวิตส่วนตัวของผมทั้งในไทยและในจีนนะครับ ถ้าอยากดูคลิปทั้งหมดเกือบ 200 คลิปที่เป็น vlog ในจีนเนี่ยสามารถกดตัว i ตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับจันทร์ถึงศุกร์ผมยังมีสอนเกี่ยวกับทำธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์ หาเงินออนไลน์พวกนี้ครับ มีคลิปทุกวันเลยฮะ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ